BOYA WM สาม Wireless Microphone ที่เบาเล็กพกพาง่ายเหมาะสำหรับสาย Vlog YouTuber และ Content Creator สวัสดีครับผมแทนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้าใหม่จากทาง BOYA นะครับนั่นก็คือเจ้า microphone BOYA WM สาม นะครับ microphone BOYA WM สาม นะครับก็เป็น Wireless Microphone นะครับที่มีขนาดเล็กแล้วก็พกพาง่ายนะครับ microphone BOYA WM สาม นะครับระบบการทำงานของเขาก็จะเป็น Wireless นะครับผมโดยการทำงานของเขาก็จะเป็นระบบไร้สายแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผมที่ส่งสัญญาณได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับผมแบบไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับ microphone BOYA WM สาม นะครับก็ใช้งานได้กับอุปกรณ์หลากหลายมากๆนะครับทั้งกล้อง smartphone และก็แล็ปท็อปนะครับ microphone BOYA WM สาม นะครับเขาก็มีให้เลือกด้วยกันสองแบบนะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็คือ microphone BOYA WM สาม ยู นะครับ microphone BOYA WM สาม ยู นะครับก็จะเป็น Type C นะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่รองรับ Type C นะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับผมแบบที่สองนะครับนั่นก็คือ microphone BOYA WM สาม ดี นะครับผมซึ่ง microphone BOYA WM สาม ดี นะครับเขาจะเป็นพอร์ต Lightning นะครับเหมาะที่จะนำไปใช้กับอุปกรณ์ที่รองรับพอร์ต Lightning นะครับเช่น iPhone แท็บเล็ตเป็นต้นนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าอุปกรณ์ภายในกล่องของเจ้า BOYA WM สาม ตัวนี้เขามีอะไรกันบ้างนะครับผม BOYA WM สาม เขาจะมาเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้เลยนะครับเป็นกล่องนะครับซึ่งเขาทำกล่องมาให้เป็นแม่เหล็กดูดด้านข้างแบบนี้นะครับพอเราเปิดออกมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าด้านในของเขามีอะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นซองใส่คู่มือนะครับผมอุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับเขาจะเป็นเคสที่มาในรูปแบบ charging case นะครับผมพวกตัว microphone แล้วก็พอร์ตต่างๆก็จะอยู่ภายในนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นกล่องบรรจุอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับใน Charging Case ตัวนี้เขามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับภายในเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นแรกกันบ้างนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกของเขาก็คือ Charging Case นะครับผมโดย Charging Case ของเขาก็จะมาในรูปแบบ Type C นะครับที่ใช้ชาร์จพลังงานซึ่งพลังงานของ Charging Case ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน แอมป์นะครับด้านนี้ก็จะเป็นไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่ที่มีใน Charging Case นะครับวิธีการเปิด Charging Case ตัวนี้นะครับก็กดปุ่มด้านหน้าตรงนี้นะครับพอกดปุ๊บกล่องเขาก็จะปลดล็อกนะครับเปิดออกมาภายในกล่องของเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆตามนี้เลยนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นพอร์ตไมค์ สามจุดห้า ที่เป็นแบบ ที อาร์ เอส นะครับสำหรับเอาไว้ใช้กับกล้องแล้วก็อุปกรณ์ที่รองรับนะครับผม อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะครับนั่นก็คือพอร์ตไมค์ สามจุดห้า แบบ ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ ที่จะเอาไว้ใช้กับ smartphone แล้วก็แล็ปท็อปต่างๆนะครับที่รองรับ อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับนั่นก็คือพอร์ต Lightning นะครับสำหรับนำไปใช้กับ iPhone แล้วก็ iPad นะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่สี่นั่นก็คือฟองน้ำกันลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระเอกของเรากันบ้างนะครับ อุปกรณ์ชิ้นที่ห้านะครับนั่นก็คือตัวรับสัญญาณนะครับที่มีน้ำหนักเพียง สิบจุดห้า กรัม และมี microphone ในตัว ตัวรับสัญญาณตัวนี้ครับเขาก็จะมีที่หนีบปกเสื้อไว้ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วตรงส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขั้วในการชาร์จแบต ด้านข้างตัวนี้เขาก็จะเป็น volume ที่เอาไว้ปรับสำหรับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ และเขาก็ใช้งานได้สูงสุด สี่ ชั่วโมงครับ อุปกรณ์ชิ้นที่หกนะครับนั่นก็คือตัวรับสัญญาณที่เขามีน้ำหนักเพียง เก้าจุดห้า กรัม แล้วก็ใช้งานได้สูงสุด แปด ชั่วโมง โดยอุปกรณ์ตัวรับสัญญาณตัวนี้เขาจะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่เอาไว้ถอดใส่กับพวกอะแดปเตอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ภายในกล่องตัวนี้กันบ้าง อุปกรณ์ภายในกล่องตัวนี้นะครับ ก็จะมีชิ้นแรกก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ชิ้นที่สองก็จะเป็นขนสำหรับกันลมนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานของเจ้า BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม กันบ้างนะครับ เริ่มจากฟังก์ชันในการใช้งานของเจ้า Charging Case ตัวนี้กันก่อน โดย Charging Case ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราใช้งาน microphone มาจนแบตไม่เหลือแล้วนะครับ และเรานำเข้ามาชาร์จในตัว Charging Case ตัวนี้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าไฟมันจะกระพริบซ้ายขวานะครับ แต่ไฟตรงกลาง สอง จุดมันไม่กระพริบ ไฟสัญลักษณ์แบบนี้แสดงให้เห็นว่าเขากำลังชาร์จตัวรับแล้วก็ตัวส่งอยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานด้านในของเจ้า Charging Case ตัวนี้กันบ้างนะครับ โดยฟังก์ชันในการใช้งานของเจ้า Charging Case ตัวนี้นะครับ เขาจะมีปุ่ม pair อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม pair ตรงนี้นะครับ ใช้ในการจับคู่เจ้าตัวรับแล้วก็ตัวส่งให้จับคู่กันได้นะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าไฟสีฟ้ามันนิ่งนะครับ แสดงว่ามันจับคู่กันแล้ว ต่อไปนะครับ เรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานด้านในกล่องเจ้า BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม กันบ้างนะครับ เจ้า BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม นะครับ เพียงแค่เราเปิดกล่องออกมา ตัวรับแล้วก็ตัวส่งเขาก็จะจับคู่กันเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานของเจ้าตัวรับแล้วก็ตัวส่งกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในการใช้งานของเจ้าตัวส่งสัญญาณกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานของเขาก็จะมีฟังก์ชันในการ mute ไมค์นะครับ นั่นก็คือกดปุ่มปิดหนึ่งครั้ง และกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปิดไมค์นะครับ ถ้าเราจะปิดตัวส่งสัญญาณนะครับ ให้เรากดปุ่มปิดค้างไว้ ไฟก็จะขึ้นสีแดงก็จะเป็นการปิดตัวส่งสัญญาณนะครับผม ในส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นพอร์ตเอาไว้ใส่กับพวกอะแดปเตอร์ต่างๆที่เราต้องการใช้งานตามความต้องการของเรานะครับ ต่อไปเป็นวิธีการจับคู่ของตัวรับแล้วก็ตัวส่งนะครับ ถ้าตัวรับสัญญาณเขามีไฟสีน้ำเงินกระพริบรัวๆแบบนี้นะครับแสดงว่าสองตัวนี้เขาไม่ได้จับคู่กัน โดยวิธีการจับคู่นะครับให้เรากดที่ตัวส่งสัญญาณสองครั้ง หลังจากที่เรากดที่ตัวส่งสัญญาณสองครั้งไฟของเขาก็จะกระพริบรัวๆนะครับ หลังจากนั้นรอจนกว่าไฟสีน้ำเงินหยุดนิ่งก็จะเป็นการจับคู่สำเร็จนะครับผม ต่อไปเราจะไปรีวิวนอกสถานที่กันนะครับว่าเสียงของเจ้าไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่นอกสถานที่กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม มาทดสอบกับสถานที่ที่มีรถวิ่งผ่านกับมีเสียงรบกวนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะใช้อะแดปเตอร์เพื่อต่อเข้ากับตัวรับสัญญาณนะครับเพื่อจะนำไปใช้กับมือถือ iPhone นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ที่เราใช้ก็จะเป็น Lightning นะครับที่ใช้สำหรับ iPhone แล้วก็ เอาอะแดปเตอร์ขึ้นมาแล้วก็ ต่อเข้ากับตัวรับสัญญาณได้เลยครับสอดเข้าไป ครับแค่นี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็ต่อเข้ากับมือถือของเราครับ แล้วก็กดเปิด ให้ไฟสีน้ำเงินขึ้นนะครับ ถ้าไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่าเขา standby ที่จะรอเชื่อมต่อกับตัวไมค์นะครับ จากนั้นเราก็เอาไมค์มา อันนี้จะเป็นตัวไมค์นะครับแล้วกดเปิดที่ตัวไมค์ รอจนกว่าไฟจะนิ่งนะครับ โอเคครับไฟนิ่งแสดงว่าเขาเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็นำไปใช้ได้ปกติเลยครับ จากนั้นเราก็นำมาติดไว้ที่ปกเสื้อของเราได้เลย โอเคครับตอนนี้ผมก็นำไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้นะครับมาทำการถ่าย vlog นะครับโดยใช้กับมือถือนะครับ เสียงจะเป็นยังไงบ้างครับผม ทุกคนลองฟังกันดูนะครับ ไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม นะครับเขาก็จะเป็นไมค์ wireless นะครับที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับ แล้วก็พกพาง่ายมากๆนะครับเพราะมีขนาดเบามาก ใส่กับกางเกงก็ได้นะครับแล้วก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็ นำไปใช้กับมือถือหรือกล้องหรืออุปกรณ์ที่รองรับ ตามสเปคของเขาก็ได้นะครับ ครับลองฟังเสียงกันดูนะครับ ด้านข้างของสวนนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ แล้วก็จะมีรถวิ่งอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผม มีเสียงรบกวน หรือเปล่าครับผม ลองฟังกันดูนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะนำไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้นะครับ มาใช้งานกับกล้องนะครับ ถ้าเราจะใช้งานกับกล้องนะครับ เราจะต้องใช้อะแดปเตอร์ที่มันเป็นแจ็คไมค์ สามจุดห้า ที่เป็นแบบ ที อาร์ เอส นะครับผม หรือ สองขีดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็นำอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้ากับตัวรับสัญญาณเลยครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำแจ็ค สามจุดห้า ตัวนี้นะครับ ที่เป็น สองขีดไปเสียบเข้ากับกล้องของเราได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็นำไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้เชื่อมต่อเข้ากับกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบว่าคุณภาพเสียงของเขาที่ใช้กับกล้องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้ก็ใช้งานได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองว่าใช้ได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตรไหม โอเคครับ เรามาลองกันดู โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ระยะสัญญาณเป็นยังไงบ้างครับผม เสียงโอเคไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสียงโอเคไหมครับ โอเคครับ ไมค์ BOYA ตัวนี้ก็ใช้งานได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาถึง สิบ เมตรแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ ไมค์ BOYA ตัวนี้ก็เป็นไมค์ที่มีขนาดเล็กนะครับ พกพาง่ายแถมยังรับสัญญาณได้ไกลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ เสียงยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงโอเคไหมครับ ตอนนี้จะถึง ยี่สิบ เมตรแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เดินถึง ยี่สิบ เมตรเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ได้วัดกันเรียบร้อยนะครับ ว่าตรงนี้คือ ยี่สิบ เมตรนะครับ เสียงเขายังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะเดินกลับไปนะครับ โอเคครับ เสียงยังโอเคอยู่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมก็มารีวิวไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้ในสวนนะครับ ที่มีเสียงรบกวนรอบข้างเลยนะครับ ที่เป็นถนนนะครับ เสียงยังโอเคใช่ไหมครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้ ไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้ก็เป็น Wireless Microphone นะครับ ที่เหมาะมากๆสำหรับชาว Vlog YouTuber แล้วก็ Content Creator นะครับ เพราะเขามีขนาดที่เล็กพกพาง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ และก็มีตัวเลือกในการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ที่มาในรูปแบบของอะแดปเตอร์ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์การใช้งานของเรานะครับ ในเรื่องการรับส่งสัญญาณก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ไมค์ BOYA ดับเบิลยู เอ็ม สาม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Wireless Microphone ที่น่าใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็ว่าได้นะครับ โดยราคาของเขาก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่แฟนเพจ BOYA Official Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยก็ได้ครับ และยังไงผมก็ฝากติดตามแฟนเพจ BOYA Official Thailand ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม